พูดได้ยังไงมาถึงจุดนี้ได้เพราะตัวเอง กามินไลฟ์ทั้งน้ำตา ลั่น มาถึงจุดนี้ได้เพราะตัวเองแยกย้ายลบรูปคู่แน็กชาลี กามินปล่อยโฮกลางไลฟ์ฉันทำอะไรผิดถาม ลั่นภูมิใจมาถึงวันนี้เพราะความสามารถยืนยันแยกย้ายกับแน็กชาลีลบภาพออกหมด ยังคงเป็นดราม่าร้อนๆในโลกออนไลน์หลังติ๊กต็อกเกอร์สาวคนดังสัญชาติเกาหลีกามินได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่ประเทศเกาหลีต่อมานักแสดงหนุ่มแน็กชาลีได้ออกมาไลฟ์สดถึงความสัมพันธ์ว่าแยกย้ายกัน ต่างคนต่างไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แต่บอกว่าออกมาไลฟ์ของแน็กชาลีคราวนี้มีข่าวลือต่างๆออกมามากมายเกี่ยวกับกามินอาทิฝ่ายหญิงมีแฟนแล้ว ปมมีเรื่องเงินต่างๆ ซึ่งทางกามินก็ได้ออกมาไลฟ์สดแจงไม่เป็นความจริงทุกคำครหาทุกข่าวลือจนกระทั่งแน็กชาลีก็ได้ออกมาพูดเรื่องราวต่างๆอีกครั้งเป็นการไลฟ์สดตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งโดยได้พูดถึงแบบหมดเปลือกเลยทั้งประเด็นที่กามินลำบากที่อยู่เมืองไทยไหมเรื่องค่าตัวทำไมต้องหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความคับข้องใจต่างๆและหลังเปิดไลฟ์แน็กได้เปิดโพสต์ระบุข้อความว่าขอโทษครับไม่ต้องการกำลังใจผมไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีในหลายๆอย่างน้อมรับคำผิดพลาดทั้งหมดครับล่าสุดกามินก็ได้ไลฟ์อีกครั้งซึ่งเธอได้บอกว่าเลิกกับแน็กชาลีแล้วฉันเลิกกับเขาคนนั้นแล้วตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมและฉันภูมิใจในตัวเองที่มายืนจุดนี้ได้เพราะตัวฉันเองที่ซื่อสัตย์จริงใจและความสามารถของฉันเองฉันพอใจในรายได้จากการ พี เค ของฉันอยู่แล้ว มาเมืองไทยเพื่อเรียนรู้และรู้จักกับชาลีตอนนี้เดินออกมารู้สึกโล่งฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันดังและมีชื่อเสียงด้วยตัวเองฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความสุขมีรายได้ดีอยู่ที่เกาหลีและที่ไปประเทศไทยก็ไม่ได้อยากไปแต่ไปเพราะชาลีชวนไปถึงได้ไปถ้าใครดูแล้วไม่ชอบก็ unfollow ไปได้เลยเพราะฉันไม่ได้รู้สึกอะไรและระหว่างไลฟ์นั้นกามินก็ปล่อยโฮออกมาพร้อมกับพูดว่าฉันทำอะไรผิดทั้งนี้เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของกามินปรากฏว่าเจ้าตัวได้ลบรูปคู่กับแน็กชาลีออกเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วจะเห็นนะว่าคำพูดของกามินตอนนี้นะคนที่เป็นเน็ตไอดอลเกาหลีผู้ชายที่เป็นมีแฟนเป็นคนไทยเขาบอกว่ารับไม่ได้นะแล้วก็เป็นการดูถูกคนไทยด้วยนะคะแล้วก็ดูหมิ่นน้ำใจเกินไปด้วยคำพูดที่บอกไม่ได้อยากมาเพราะแน็กชวนมาเลยถ้าคุณไม่อยากมาคุณก็ไม่ต้องมาก็ได้นี่ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ามีตังอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณจะรับรายได้ที่ทำไมถ้าคุณไม่อยากมาคุณก็ไม่ต้องปฏิเสธคุณก็ปฏิเสธว่าคุณไม่ไม่ต้องมาไม่อยากมาใช่ไหมในเมื่อมาปุ๊บคุณก็แค่ที่เรากลับไปสิคุณมารับงานคู่กับเขาทำไมนะรายได้กอบโกยไปตรงนี้พอเกิดปัญหากลับไปแล้วกลับมาพูดแบบนี้ซึ่งคนไทยไม่ชอบนะก็เรียกได้ว่ายกเลิกติดตามเยอะมากแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังเห็นใจอยู่แต่เชื่อเหอะอีกไม่นานนะอ่าอย่างที่ลีน่าจังบอกว่ากามินไม่ได้เป็นคนสวยนะอ่ เพราะว่าอย่าลืมว่าเกาหลีเนี่ย ก็เรียกว่าศัลยกรรมกันแทบจะเยอะมากอะนะไม่ไม่เหมือนคนไทยที่เขาไม่ค่อยนิยมนิยมการศัลยกรรม แต่เกาหลีนี่ไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่คนสวยหรอกนะ ก็ถ้าไม่แต่งหน้าก็ ธรรมดาธรรมดาไม่มีความสวยคมอะไรเลยเรื่องคนไทยเนี่ยถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยนะสวยกว่าเยอะค่ะคนที่สวยจริงๆนะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเป็นอะไรที่คุณเดินพลาดแล้วล่ะนะ ออกมาแบบนี้แทนที่จะขอโทษหรืออะไรขอความเห็นใจแต่บอกว่าเหมือนหยิ่งนะ ก็ ข่าวนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่เกินเดือนเดือนกว่าที่จะนำเสนอกันในสิ่งต่างๆเพราะว่าแน็กชาลีเปิดเผยหมดจบนะเพราะคนไทยจะรู้นิสัยแน็กชาลีเป็นยังไง แต่เราไม่รู้นิสัยของจีกามินไงว่าคุณมาเมืองไทยคุณมีจุดประสงค์อะไรก็รายได้นั่นแหละนะคุณจะหาทุนไปเรียน อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการก็คือเงินอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดอะไรอ้อมค้อมเลยนะเอาเป็นว่าทุกคนเขาก็เห็นใจแน็กชาลีแล้วเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีซับซ้อนอะนะ ไม่ได้เป็นคนที่มีซับซ้อนไม่มีพิษมีภัยและอย่างก้องห้วยไร่เขาก็รักเหมือน น้องชายอ่ะเขาก็บอกว่า พร้อมอบอุ้มช่วยเหลืออยู่แล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ